ยุโรปนะครับไปล่าอาณานิคมนะครับไม่มีประเทศไหนที่สามารถบุกเข้ามาได้ ประเทศแรกที่บุกเข้ามาเวียดนามคืออังกฤษ นะครับ ต่อมาก็ฮอลแลนด์และโปรตุเกสและสุดท้ายก็ฝรั่งเศสนะครับ ทั้ง 4 ประเทศนี้ครับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะครับ แต่ก็โดนรัชกาลที่ 2ขับไล่ออกไปหมดแล้วครับ จนกระทั่งถึงรัชกาลที่5นะครับ ฝรั่งเศสครับจึงยึดได้เวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นกษัตริย์องค์ที่เกรียงไกรที่สุดของราชวงศ์นี้คือมิงมั่งครับหากว่าท่านไหนไปภาคกลางก็คงจะรู้จักชื่อองค์นี้แล้วครับ แล้วก็มีกษัตริย์องค์ที่หล่อที่สุด <laughs> หล่อที่สุดครับ
มีเมียมากด้วย
เรามาเยือนองค์กษัตริย์ที่หล่อที่สุดของราชวงศ์นี้ครับ <laughs> กษัตริย์องค์นี้ก็มีความรักชาติเช่นกันนะครับนะหลังจากที่เวียดนามตั้งแต่รัชกาลที่ 5 ที่ 6 ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสแล้ว บรรดารัชกาลต่างๆ ก็ยังต่อสู้นะครับ ต่อสู้กับฝรั่งเศสอยู่ด้วยหลายรูปแบบนะครับ บางองค์นะครับโดนจำกัดพื้นที่อยู่ในวังห้ามไม่ออกนอกครับ จนกระ